สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับต้นสาวราวเรื่องนะครับผมต้นวรเทพกันอีกครั้งหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วคุยกันไปถึงเรื่องของประเด็นลิเวอร์พูลที่ว่ากันว่ามีกลุ่มคนบางกลุ่มโอ้โหคุณผู้ชมเอ้ยทั้งโหนทั้งดึงทั้งขี่ขึ้นไปถึงบนหลังของหงแดงตัวใหญ่ๆเพื่อที่จะลากเข้าไปสู่ประเด็นการเมืองทีนี้มันอย่างนี้คุณผู้ชมหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราเห็นกันไปแล้วนะครับว่าเรื่องราวมันเกิดอย่างนี้กันแล้วก็มีกระแสต่อต้านกันเกิดขึ้นแล้วก็ว่ากันไปแล้วเหมือนกับว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่าม็อบมันจุดไม่ติดใช่ไหมม็อบมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้คนมีส่วนร่วมทำให้คนออกมาได้เพราะว่าประเด็นของพวกคุณเนี่ยโห เอาไงดีแบบชนิดที่เรียกว่าใครเห็นต่างไม่ได้เลยนะเห็นต่างปุ๊บบอกไอ้นี่เป็นสลิมสลิมก็อร่อยดีเหมือนกันนะฮะกินกับน้ำกะทินะแล้วก็มีน้ำแข็งด้วยไอ้นี่มันเป็นเผด็จการเผด็จการยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ถ้าคนแถวบ้านผมเรียกกันว่าอะไรรู้ไหมไอ้พวกนี้ต้องเรียกว่าพวกที่ยังไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยใครเขาว่าอะไรก็แห่ตามกันไปเอาละนั่นมันเป็นอาทิตย์ที่แล้วคุณผู้ชมทีนี้กลับมาว่าในอาทิตย์นี้เองในสัปดาห์นี้เองในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละครับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาอยู่ๆก็เกิดมีประเด็นที่เรียกกันว่าร้อนฉ่าขึ้นมานั่นก็คือเรื่องราวของการเข้าไปจะเรียกว่าอุ้มก็ได้อ่ะใช่ไหมเราก็เรียกกันอย่างนี้ผมเรียกกับเพื่อนก็เรียกว่าอุ้มจะเรียกว่าหิ้วปีกก็ได้หิ้วปีกทั้งนั้นที่แบบปากเก่งไงบอกว่าโอ้โหยังไงก็ตามเนี่ยกล้าจะไม่ประกันจะไม่นู่นจะไม่นี่แต่ถึงเวลาปั๊บปากซีดหน้าสั่นกันเป็นแถบๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมทีนี้มาถึงตอนนี้เหตุการณ์สดๆที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวานนี่แหละที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต กลับกลายเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความ ไม่สบายใจคือผมจะใช้คำว่าไม่สบายใจก็ไม่ได้นี่ขนาดผมนั่งอยู่อย่างนี้นะผมยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ มันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องเรียกกันว่าสร้างความโกรธเคือง สร้างความไม่เข้าใจอะ ว่าเฮ้ย พวกเองคิดงี้ได้ไงวะ นี่เรามาถึงจุดนี้กันแล้วเหรอ จุดที่เรากำลังบอกว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเรียกร้องประชาธิปไตยมีคนกลุ่มหนึ่งเรียกร้องให้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่มีคนกลุ่มหนึ่งเรียกร้องบอกว่าเอ้ยสามปอออกไปเลยน้องตู่พี่ป้อมพี่ป๊อกออกไปแต่ไม่เป็นไรคนเราคิดต่างกันได้คุณจะเอาใครยังไงก็ตามเรายังเคยมีนายกที่ขึ้นไปอยู่ใน Google มาแล้วว่าเป็นนายกที่โง่ที่สุดก็เคยมาแล้ว ไอ้เรื่องพวกนี้ไม่มีปัญหาเราคิดต่างกันได้เราเห็นต่างกันได้ผมก็เคยไล่นายกผมก็เคยไล่รัฐบาลผมก็ไปใช้สิทธิ์ในการชุมนุมที่บอกว่าเฮ้ยรัฐบาลนี้มันเลวรัฐบาลนี้มันชั่วรัฐบาลนี้มันโกงกิน แต่คนที่เขาเลือกมาเขาบอกว่าไม่อยากให้ไล่ก็ไม่มีปัญหาสิ่งเหล่านี้มันเคยอยู่กันได้แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไม่มีหรอกครับที่ใครจะมาบอกว่าสถาบันหลักของชาติสถาบันหลักเช่นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นไม่ดีเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ถึงขนาดจาบจ้วงล่วงละเมิดถึงขนาดชังชาติถึงขนาดแบบออกอาการกันขนาดนี้มันไม่มีมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อและนี่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นและที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมครับการเกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยชัดเจนว่าเป็นกระบวนการเนี่ยมันคานตามกันมาดิ๊ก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 เลย มีการเขียนบทมีการวางแผนเอาว่าง่ายๆนะ ยิ่งกว่าหนังแม่นาคอีก แม่นาคเนี่ยนะว่าสร้างมาแล้วคนดูโอ้โหแขนยาวยืดไปเก็บมะนาวอยู่ใต้ถุนซึ่งเป็นภาพคลาสสิกที่ผมจำได้ แต่ไอ้พวกนี้มันยิ่งกว่านั้นอีก มันมีการล่อหลอกมันมีการส่งคนมันมีการตั้งพรรคการเมืองมันมีการบอกว่ามันจะไปเป็นสสมันมีการบอกว่ามันจะไม่ผ่านกฎหมายนี้มันจะนั่นมันจะนี่ เสร็จแล้ว มันก็จะมี ตัวที่เรียกว่าตัวร้ายเอกออกมาพูดนู่นพูดนี่ไอ้พวกนี้ถูกชักใย ประเด็นปัญหาก็คือว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันลามลุกเข้าไปถึงสถาบันศึกษามันลามลุกเข้าไปถึงระดับของเด็กนักเรียนแล้ว หลายคนบอกเอ้ยนี่เป็นสิทธินะคนรุ่นใหม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองไม่เถียงครับคุณจะไล่คุณประยุทธ์ไล่ไปเลยโอ้ยตู่ไม่ดีป้อมไม่ดีป๊อกไม่ดีไม่ดียังไงว่ามา แต่สถาบันหลักสถาบันที่ค้ำจุนความเป็นชาติอยู่เนี่ย เกี่ยวพันอะไรด้วย และที่สำคัญที่สุด สิ่งที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดก็คืออย่างนี้คุณผู้ชมเคยไหม บอกเนี่ยผมบอกเฮ้ย เองมีอะไรเองพูดกับข้าดิวะข้าพร้อมจะรับฟังเองเว้ยโอ้โหคุณผู้ชมบอกเฮ้ยต้นวันนี้มันมาแปลกเว้ยเฮ้ยทำไมต้นมันใจกว้างอย่างนี้เอาหน้าพูดมาเหอะวันนี้ผมจะรับฟังคุณผมพูดงี้นะสมมุตินะคุณผู้ชมบอกเฮ้ยต้นแว่นนั้นนี้อย่าใส่เลยเฮ้ยต้นทำไมไม่ไปวิ่งล่ะเฮ้ยต้นทำไมทำตัวอย่างนี้ล่ะเฮ้ยต้นทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ ปรากฏว่าผมบอกหันกลับไปบอกเฮ้ยมันจะยุ่งอะไรนักหนาวะก็กูก็เป็นของกูอย่างเงี้ยทำไมรับไม่ได้หรือไงมึงอะไม่รู้เรื่องคุณผู้ชมก็ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกเลยถูกไหมว่าเฮ้ยอะไรกันเนี่ยไหนมันบอกว่ามันจะรับฟังเราไงพอเราบอกมันคิดไม่ตรงกับมันปั๊บมันด่าเราเลยเนี่ยสภาพมันเกิดอย่างนี้ไอ้ฝูงอะไรนะเขาเรียกอะไรผีดิบซอมบี้กระโดดดึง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 เนี่ยตอนนี้มันพาทัวร์ไปลงอยู่เต็มเฟซเต็มเฟิร์สไปหมดคุณผู้ชมแล้วคิดดูว่าคนดีๆบางคนเนี่ยที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยทนไม่ไหวแล้วรักความเป็นธรรมไปเถียงกับมันปรากฏว่าไปเถียงกับอะไรครับไปเถียงกับหน้าจอเปล่าๆไปเถียงกับไอ้ขบวนการ I.O. ของพวกมันแต่ปรากฏนะคะปรากฏ กลับกลายเป็นว่าพวกที่เข้าไปเถียงเนี่ยกลายเป็นว่าถูกป้ายสีเป็น I.O. สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ณขณะนี้เนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าอีหลักอีเหลือ ทีนี้วันนี้ถ้าผมจะคุยคนเดียวมันก็ไม่สามารถที่จะหาจุดสรุปหรือตกผลึกได้แน่นอนครับผมมีแขกรับเชิญอีกเช่นเคยแล้วก็เป็นแขกรับเชิญที่บอกว่าไม่ไหวแล้วนะทุกวันนี้อย่าว่าแต่ฟางอีกเส้นหนึ่งเลยครึ่งเส้นก็ไม่ไหวแล้วหลังลาแอ่นไปหมดแล้วทำไมถึงได้ยังไม่มีการจัดการใดๆสักที ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะจัดการหรือถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องปรับปรุงให้มันเดินไปในทิศทางที่ถูกนะครับวันนี้เรามาคุยกับแขกรับเชิญของผมกันนั่นก็คือคุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาครับสวัสดีครับคุณสมชายครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ
คุณสมชายครับอย่างที่ผมได้พูดให้กับคุณผู้ชมผ่านทาง YouTube ต้นสาวราวเรื่องเนี่ยคุณสมชายนี่มันยิ่งกว่าฟางเส้นสุดท้ายแล้วหรือยังครับสำหรับสถานการณ์เมื่อคืนนี้ที่ธรรมศาสตร์รังสิต
เป็น สุดจุดที่ผมคิดว่าสังคมไทย อยู่ในจุดสำคัญมากเป็นโมเมนตัมที่หมดความอดทนนะครับ
ฮะ ฮะ
ผมคิดว่าสิ่งที่คนบางกลุ่มบางคน ได้ชักใยอยู่เบื้องหลังเอาเด็ก นักเรียนนิสิตนักศึกษาเป็นผนังมวลชน ผนังทองแดงกำแพงเหล็กเพื่อเป็นโล่มนุษย์เนี่ยนะครับ
ครับ
สำหรับการแอบซ่อน ในการเคลื่อนไหวล้มสถาบัน ของกลุ่มไม่ว่าจะเป็นนายประวินชัชวาลพงษ์พันธ์
ฮะ
ที่ตั้ง Royal List Marketplace เพื่อให้คนไปถล่มโจมตีและก็ชักชวนนิสิตนักเรียนให้ข้อมูลบิดเบือนผมเรียนตรงนะผมก็ศึกษาเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
ไม่ได้หมายว่าเป็น Royal List อะไรกันนักหนาหรอกผมก็วิเคราะห์เหตุผลไปตาม วิทยาศาสตร์แต่ข้อมูลที่ใส่ใน Facebook ใน Royal List Marketplace เนี่ยเป็นข้อมูลเท็จ 8-90% อะ
ครับ
เอาความจริงไปผสมเท็จ มันเลยดูเป็นของจริงแต่มันแต่งนิยายขึ้นมา
อืม
เหมือนคุณต้นบอกก็ยิ่งกว่าแม่นาคพระโขนงอีกมันไปเลอะเทอะเปื้อนไปหมดนะครับแล้วก็คำพูดเหล่านั้นเนี่ยมันถูกนำมาใช้ในการจุดชนวนการชุมนุม
ฮะ ครับ
ซึ่งผมต้องแยกเป็น3กลุ่ม กลุ่มที่1เนี่ยคือนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่มีจิตใจรักประชาธิปไตยตามปกติ ซึ่งเขาอาจจะเข้าชุมนุมอยู่ขณะนี้หรือยังไม่เข้าก็ตาม
ฮะ
หรืออาจจะรอดูเหตุการณ์เขาอาจจะอยากให้ยุบสภาเขาอาจจะอยากให้ไล่สวให้พ้นไปเขาอยาก
กลุ่มนี้
ไล่พลเอกประยุทธ์
จะเกลียดตู่ปักป้อมจะไม่ชอบที่สวมาเลือกอันนี้เรื่องของคุณเลยถูกไหมฮะมันเป็นสิ่งที่คุณคิดได้ถูกไหม
อะไรเงี้ย ถูกครับ ถูกต้องครับแม้เขาจะได้รับข้อมูลมาในขณะนี้จากไอ้เขาเรียก ไอ้ระฆังที่รับฟังเสียงอยู่ฝ่ายเดียวนะอยู่ในโลกEcho
ฮะ
Chamber เนี่ยนะครับก็ฟังอยู่แค่นี้ แต่ว่า มันก็ไม่เป็นไร
ครับ
นะครับวันหนึ่งเขาก็จะเข้าใจมากขึ้นหรือก็จะเรียนรู้จากประสบการณ์ว่า บางสิ่งบางอย่างนะบอกให้ล้มรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ต้องตั้งคำถามต่อว่าเอ๊ะมันจะแก้รัฐธรรมนูญมาตราไหนล่ะร่างยังไงอาจจะล้มหมวดหนึ่ง
แต่ถ้าเอาตรงนี้ก่อนนะคุณสมชายกลุ่มนี้เอาถ้าว่ากันจริงๆมีกลุ่มนี้ก็ต้องถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีของการเมืองไทย
โอ้
อ่า
ดีมากเลยครับคุณต้นครับมันก็เหมือนผมเมื่อสัก40เกือบ40กว่าปีที่แล้วแล้วกันเกือบ50ปีอะนะ
ฮะ ครับ
สมัย เป็นนักเรียนก็อยู่ร่วมกิจกรรมกับ เพื่อนในกลุ่มที่เขาทำ โรงเรียนสีดำอะไรต่างๆนะครับเราก็เป็นนักเรียนที่ทำกิจกรรมนักศึกษามาอยู่มหาวิทยาลัยเราก็ทำกิจกรรมนักศึกษานะฮะก็ผ่านเหตุการณ์6
ครับครับ
ตุลา 19 14 ตุลาเนี่ยผมยังไม่ได้เข้ามัธยมแต่ก็เห็นรับรู้เหตุการณ์ของรุ่นพี่เขาอยู่นะครับ6
ฮะ ครับ
ตุลา 19ก็เห็นแบบนักเรียนนะครับ ขณะที่มาเข้าสู่กระบวนการมหาลัยก็อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม จัดตั้ง
ครับ
เป็นกรรมการกลาง
ฮะ
ของระบบจัดตั้งส่วนหนึ่งแล้วกันนะ ก็เข้าใจแล้วก็เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองนี่คือสีสันประชาธิปไตย
ครับ
นะครับเราขับไล่เผด็จการเราจะประท้วงค่ารถเมล์ขึ้นราคาประท้วงอ้อยน้ำตาลและเชิญเป็นเรื่องที่เรียกบ่มเพาะ
อ่า
การเป็นนักสู้เพื่อประชาธิปไตยของนักเรียนนิสิตนักศึกษา
ครับ ฮะ
ผมเห็นด้วยครับ
นี่กลุ่มที่หนึ่ง
แต่สิ่งสำคัญคือต้องใช้ ปัญญาครับ
ครับ
ต้องใช้ปัญญาต้องบ่มเพาะเหมือนที่อาจารย์หมอพลเดชบอกอ่ะมันไม่ได้วูบวาบ มันไม่ได้ copy paste ไอ้เนี่ยรู้ครับใช่ไหมคำพูดที่ออกมาโจมตีกันอย่างที่อวตารก็ดีหรือการที่เอามาอภิปรายในเวทีที่ผมติดตามทุกเวทีเนี่ยมันเป็นการ
เออ
copy paste มาครับคือมัน copy คำพูดจากบุคคลคนหนึ่งเช่นนายธนาธรนายปิยบุตร
ฮะ
นางช่ออะไรนะแล้วก็เอามาพูดต่อพูดซ้ำแล้วจากนั้นก็มาเป็นเพนกวินเป็นอะไรมันก็ก๊อปปี้กันมาอีกอ่ะ
ฮะ
มันหาเอกลักษณ์เพื่อหวือหวา
แล้วที่มันตลกกว่านั้นนะคุณสมชาย
ฮะ
คือไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันโตไม่ทันสักคนเดียวเลยนะ มัน
ก็
คือ
2475เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่ามันยังไม่ได้อวตารลงมาเกิดอะ
อ่า
ไอ้2516ก็ยังไม่เกิดผมเนี่ยยังทัน2516มาทัน
ฮะ
2519มาทันพฤษภา35 มาทันเหตุการณ์ชุมนุมพันธมิตร2548ถูกไหมแล้วก็มารัฐประหาร49
ครับ ครับ
51 7 ตุลา51จนถึง57มาเนี่ยจนมาถึงปัจจุบัน การต่อสู้หรือการผ่านเหตุการณ์เนี่ยก็ไม่เป็นไรรุ่นก่อนผมก็มีเช่นรุ่นคุณคำนวณสิทธิสมานไล่ไปถึงรุ่นพี่ธีรยุทธ์บุญมีอะไรต่างๆนะก็ผ่านไอ้รุ่นเขาก็ต้องโตขึ้นไปเรื่อยๆผมก็ไม่ว่าอะไรก็เห็นด้วยนะ
ฮะ ครับ
แต่ว่าทั้งหมดมันจะบ่มเพาะและมันจะสร้างสมประสบการณ์อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง
กลุ่มที่หนึ่ง
ซึ่งผมคิดว่ามีมากน้อยเท่าใดขึ้นอยู่กับ สถานการณ์และ การบ่มเพาะทางความคิดของเหตุการณ์ในแต่ละห่วงซึ่งผมยินดีที่อยากจะให้มีกลุ่มนี้เยอะๆนะ
ครับ ครับ
เพราะอะไรครับเราจะได้มาแลกเปลี่ยนกันไงว่าต่อไปเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้ายุบสภาเนี่ยยุบสภาแล้วเลือกใหม่มันจะได้กลับมาแบบเก่าไหมได้ไดโนเสาร์มาแบบเดิมๆไหม
คือฝาก
ได้วงจรอุบาทมาทำมาหากินไหม
พอจะฝากผีฝากไข้ฝากอนาคตได้รอให้คุณแกร่งประสบการณ์รอให้คุณกร่ำมากกว่านี้
ได้คนดักจ่ามาถึงเอารองเท้ามาวางบนโต๊ะไหม ชกต่อยกันในสภาอีกไหมโกงกินกันแบบสมัยทักษิณไหม
<laughs> ทีนี้กลุ่มที่สอง
กลุ่มที่สองเนี่ย เป็นกลุ่มครีม กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีเป้าหมายชัดเจนได้รับการบ่มเพาะจัดตั้ง
ฮะ ครับ
นะ มาจากกลุ่มล้มเจ้าแล้วกันชัดเจนนะ
ครับ
เอาพวกนี้ก็ถ่ายทอดความคิดมาเป็นสาวกของสมศักดิ์เจียมสาวกของปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์เมื่อวานขึ้นภาพที่ธรรมศาสตร์ที่ LED เนี่ยนะ เป็นสิ่งที่รับไม่ได้เลย
โอ้พูดจริงๆคือไม่มีใครรับได้คุณสมชายผมบอกเลยแม้กระทั่งเพื่อนผมเองนะเอานี่บอกกันตรงๆเลยนะ
นะครับ ครับ
นายปวินเนี่ยคุณสมชาย
ครับ
เรียนโรงเรียนเดียวกับผม
<laughs> เป็นเพื่อนคุณต้นนะฮะ
แต่ละคนรับไม่ได้ฮะเรื่องจริงเลย อ่ะกลุ่มนี้กลุ่ม
คือทำตัวเป็นเทียบเสมือนตัวเองเป็นเทพเจ้าอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยแล้วก็เอาเรียนแบบรูปพระบรมฉายาลักษณ์เรียนแบบตาสัญลักษณ์
ฮะ
เป็นปวอย่างเงี้ยเรียนแบบมีตาฉัตรมงกุฎของพระเจ้าอยู่หัวนะนายสมศักดิ์เจียมก็ทำเป็นสสจ.ทำเป็นรูปเครื่องราชอิสริยาภรณ์อะไรเงี้ยผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นการล้อเลียนที่ ไร้ สติ ไร้รสนิยมและจาบจ้วงครับ
คือเขาบอกว่าพวกคุณเนี่ยไปกราบไอ้สองคนนั้นได้ยังไง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
คือเขาตั้งใจประชดประชันนะครับแล้วก็ ตั้งใจทำให้มันเหยียดหยามดูถูกด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์
ฮะ
ผมคิดว่าอย่างนี้นะ
ไอ้กลุ่มนี้เขาเรียกไอ้กลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มแกนว่างั้นเถอะ
กลุ่มแกนพวกนี้นะครับที่มีไอ้ อานนท์ไอ้ไม้ไอ้เพนกวินอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะสาวกพวกนี้นะครับซึ่งก็มีกลุ่มที่สาม
อ่า อ่าอ่า ฮะ
เนี่ยก็ behind the scene ทั้งหลาย
กลุ่มอีแอบเรียกอย่างนี้ก็แล้วกัน
นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อจอห์นพิชัยนะ อะไรแล้วก็มี อดีตอาจารย์มหาลัยซึ่งอยู่ในคณะนิติศาสตร์ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรนักหนาหรอกก็มาสร้างคณะนิติเลสอะไรเนี่ยนะ
เอ๊ะแล้วคนเซ็นนี่อยู่กลุ่มนี้ด้วยไหมคุณสมชาย
แล้วก็มาทำการเมือง ใครนะ
คนเซ็นอยู่กลุ่มนี้ด้วยไหม <laughs> ที่เป็นประเด็นกันอยู่ตอนเนี้ย
ก็ไม่ถึงกับอยู่นะอันนั้นเขาก็จริงๆก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นมากมายนะเพียงแต่ว่าในมหาลัยก็มีการเมืองการเลือกตั้งอธิการอยู่พอดี
ฮะ ฮะ
นะครับก็เลยเอาใจเด็กเอาใจอาจารย์อีกนะก็ไปเอาใจและไอ้สิ่งที่แย่คือไอ้คณะบดีคนหนึ่งก็
อ่า
มาเคลื่อนไหวหน้าสภาเมื่อวานต่างๆอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ย
อืม
พอคณะบดีเคลื่อนเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้น
ครับ
นะอันนี้คือกลุ่มเบื้องหลังแล้วก็มีพวกไอ้พรรคการเมืองที่ถูกยุบนะบวกกับไอ้อาตีเนี่ยลูกเจ๊เนี่ยนะที่อยากเป็นนายก
อืม อ่า
แล้วบอกก็จะต่อรองกับพระมหากษัตริย์มันต้องมานั่งเจรจากันเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าฝั่งรัฐบาลมี3ปอใช่ไหมคุณสมชายอีกฝั่งหนึ่งก็มี3ชอคุณสมชายไปย่อเอาก็แล้วกัน
ก็จะ เอาเด็กมาเป็นตัวประกัน
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ชั่วช้าอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็มีชอช้างมาแล้วก็มีพวกแก่เนี่ยคือแก่กว่าผมหนึ่งนะ
ครับ
เป็นอดีตอธิการก็มีเป็นแก่จะ80 90ก็มีคือเป็นความฝันครั้งสุดท้ายว่าเฮ้ยอยากจะปฏิวัติโค่นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์
ฮะ ครับ
ไปเสียอยากสืบสานเพราะนึกก็อ่านหนังสือมากตอน2475 แล้วทำไม่สำเร็จอยากสืบสานประวัติศาสตร์ว่าให้เป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบ
อืม ฮะ
ตามก้นอเมริกันซึ่งก็มีเบื้องหลังของ CIA อย่างกลุ่ม NED ซึ่งเป็นกองทุนของ CIA ภาคพลเรือน มีการนี้ มีกลุ่ม CIA เข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนเพราะเราเห็นการเคลื่อนไหวบางประการแล้วก็ยังมีกลุ่ม
ครับ
พวกยุโรปบ้าประชาธิปไตยอย่างเยอรมันอย่างอะไรก็เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับพวกนี้ก็ดูกองทุนเมื่อวานเนี้ยที่จอ
ฮะ ทีนี้
LED นะค่าเช่าหลายแสนนะ
โอ้โหเมื่อวานนี้เวทีนี้เขาบอกว่า
อะไร
รถเก๋งโตโยต้าแคมรี่คันหนึ่งได้เลยนะฮะนั่นน่ะ
ใช่ครับเป็นล้านครับใช่ครับอันนี้ผมเสนอในสภาแล้วครับให้ปปง.สอบเส้นทางการเงินครับการไปยุ่งกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นจุดชนวนสำคัญที่คุณต้นถามผมตอนแรกว่ามันถึงเวลาหรือยังผมบอกถึงเวลาแล้ว
อ่า อ่า